ก็ตอนนี้ก็เครื่องก็ลงมาถึงนะคะสถา ท่าอากาศนะคะ ดอนเมืองนะคะ ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะลงนะคะค่ะ ลงไป ผู้ใหญ่ใจดีก็รอต้อนรับเราอยู่นะคะ ก็มาถึงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หูอื้อเลย
ผู้โดยสาร board on caution.
เตรียมตัวลงกันค่ะ <laughs> เอาหัวคันไดมา ขอถ่ายรูปกับแอร์เอเชียหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเพื่อนได้ถ่ายกับแอร์ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือเอาหุ่น นี่เราก็เราจะเข้าไปรับกระเป๋านะคะ ไปเราก็มารับกระเป๋านะคะ หมายเลขเก้า แอร์เอเชียสามห้าหนึ่งหนึ่งนี่ไงหมายเลขเก้า โอ้โน่นของค่อยเข้าไปโน่นแล้วพ่อออฟ คู่ของค่อยเข้าไปโน่นแล้วเดี๋ยวก็วนออกมา รับกระเป๋า สามห้าหนึ่งหนึ่งนี่ ไปทีนี้ ก็กระเป๋าก็จะไหลมามันเข้าไปโน่นแล้วเดี๋ยวก็อ้อมออกมา เพราะว่าเขาวนรอเจ้าของ
มันห้าไปแล้วป่ะ
เข้าไปแล้วของคอยเห็นอยู่
มาเลยกระเป๋านะคะของสาวปานเห็นอยู่เมื่อกี้นี้
เห็นเข้าไปโน่นแล้วก็เดี๋ยวก็วนออกมา
อ๋อเดี๋ยวเขาก็วนมาอีกรอบใช่ไหม
ใช่แล้วก็วนออกมานี่
อืมก่อนจะวนมาใหม่
เพราะว่ามาเห็นก็เข้าไปพอดีปุ๊บเลย
เรามาไม่ทัน
อือฮึ
นั่นไงของสาวปานอันแดงๆใช่ไหม
ใช่ไหนมายัง
นู่นนู่นมาแล้วหนู
วะ
เดี๋ยวดูของพ่อนิ่ม
ไหนแม่ออฟทำไมมองเห็น
ของเจ้าเห็นนะตรงแดงๆอ่ะ
วะ กระเป๋าเขาก็ลงยังไม่หมดหรอก
ของเรากระเป๋ามันไม่ใหญ่
สกลนคร ไม่ใช่
นั่นน่ะของสาวปานน่ะ
ไม่ใช่
มาด้านหลังคุณส้มแดง
อ๋อเออใช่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 มาแล้ว
อันนี้มันเป็นของพ่อนิ่มบอก ไม่ใช่อันนี้
อืม
ก็จะอยู่ใกล้ๆสาวปานนี่แหละ
ถือเพื่อนเนี่ยเขาละยุบเอา
มาเดี๋ยวจะ ถือให้ น่ะของสาวปานมาแล้วนะใช่ไหมใบนี้น่ะ
ใช่ใบนี้แหละแม่เอื้อมพรให้
อืม อืมไอ้ปานเอาเลยนั่นเด้ของเรากัน
เออใกล้ๆกัน
อ่ามาขอบคุณค่ะ ใช่ไหมพ่อ
นี่ ใช่
เออ
ใช่
มันคล้ายๆกันแล้วพ่อแห้งนะเนาะ ไม่ได้ดูที่แรก แต่ก็จำได้แหละตัวเองนะในกระเป๋านะ
ก็ที่เฮ้ยที่ซิบบังดู
จิบเมืองเสื้อผ้าเจ้าของละแมน
เขาเขาชื่อว่าอันนี้ละ
แต่ก็ว่าแมน แต่พ่อแมนละ
ไป ไปเดี๋ยวเราจะไปหาผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่อ๋อยนะคะ นี่ ตรงทางออก ขึ้นรถไฟฟ้าเหรอ บี ที เอส ระบบหยอดเหรียญ ทุกวันนี้เทคโนโลยีไฮโซนะคะ ไปมาตามหาพี่อ๋อย พี่อ๋อยก็มาคอยทางอะนะ คอยตั้งแต่เช้าแล้ว ไหนพี่อ๋อยอยู่ตรงไหน โอ้นี่ไง <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะนี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ รอนานแล้ว <laughs> เออ ถึงแล้ว เราก็จะมา ซื้อตั๋วนะคะรถไฟฟ้านะคะเพื่อออกไปนะคะเดี๋ยวเราเอา หยอดเหรียญเข้าไปนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ โดยจะไปรถไฟฟ้ากันต่อค่ะ
ว่าว่ายังไง เลี้ยงแกดีๆนะแล้วออกได้
ขึ้นบันไดเลื่อน
เลี้ยงแกดีๆ ใส่กระเป๋าไว้กัน
ชานชาลา รอรถไฟนะคะ อืม ขึ้นรถไฟ พาแม่ออฟพ่อนี่มาขึ้นรถไฟในเมืองกรุงนะคะ ค่ะ โอเค ถึงแล้วนะคะ เมืองกรุง